ครับ สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบเครื่องตัด สี่ห้าศูนย์ แซด Paper Cutter นะครับ ตัวนี้เป็นกดทับอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็น สี่ห้าศูนย์ แซด Plus นะครับ คือด้านหลังมันจะมีร่อง สำหรับ การงานลอดออกไปนะครับ หน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้ว ตัวนี้เป็นกดทับอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันการใช้งานนะครับ เบรกเกอร์ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ หลังจากนั้นบิดสวิตช์ on นะครับ ตรงนี้ครับ สวิตช์ on อ่า อ่า มีเสียงติ๊ดๆแสดงเครื่องพร้อมใช้งาน นะฮะตากล้องอยู่ฝั่งนี้ครับ อ่า แต่รุ่นนี้ ไม่ต้อง reset ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัว reset มันอยู่ที่ฝานะครับ ฝาที่ถอดออกไม่ได้นะ ถ้าถอดออกเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเรายกฝาขึ้นเครื่องจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปรับ แล้วก็ล็อกข้างหลังนะครับ พอผมเอาฝาลงปุ๊บ เครื่องจะพร้อมทำงานทันทีนะครับ เราก็กดตัดได้เลย เปิดฝาเครื่องหยุดทำงาน เราก็เอางานออกมาได้นี่ครับ ตัด แล้วก็สมมติว่าเรา เริ่มตัดใหม่ เราตัด แล้วเกิด ความผิดพลาดเราต้องการให้มันกดถอยหลังเรากด reset นะครับ มันจะวิ่งกลับถอยหลังให้ อ่า อันนี้ตัดงานบางนะครับ นะ ตัดงานบางๆนะครับ เดี๋ยวตัดงานหนาๆกัน นี่หนาประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ใส่งานเข้าไปหมุนด้านหลัง จากนั้นล็อก งับฝาลง เครื่องร้องตีดตีดกดตัดได้เลย เปิดฝาขึ้น นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ขายที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้